แขนเกร็ง ขาเกร็ง ระดับไหน เช็คยังไง วันนี้จะมาสอนกันครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ ReBRAIN เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเช็คนะครับ หรือว่าการตรวจอาการเกร็ง หลายๆคนน่าจะมีอาการเกร็ง อาจจะเป็นที่แขนที่มือที่นิ้วหรือที่เท้าก็เป็นไปได้ ใครเป็นคอมเมนต์ให้ผมหน่อยข้างล่างนี้เลย วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะว่าการเช็คหรือการตรวจอย่างง่ายๆเนี่ยว่าเรามีอาการเกร็งไหมตรวจยังไงนะครับ แล้วก็จะพาไปรู้จักกับระดับของอาการเกร็งต่างๆ ที่ทางการแพทย์เนี่ยคุณหมอพยาบาลนักกายภาพที่เราใช้ตรวจประเมินอาการเกร็งและจะแนะนำว่าพี่ๆสามารถทำกันเองอย่างง่ายๆได้อย่างไรบ้าง ใครอยากรู้กันบ้างฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube ของเรากันด้วยนะครับสำหรับอาการเกร็งนะครับ อันนี้คืออาการผิดปกติอย่างหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นในคนไข้ระบบประสาทนะ จริงๆไม่ใช่แค่ stroke นะครับ รวมไปถึงคนไข้ไขสันหลังบาดเจ็บเป็นไปได้หมดในอาการเกร็งที่จะเกิดขึ้น แล้วเราก็จะไปตรวจเช็คหรือไปดูว่าอาการเกร็งของเราเนี่ยมีระดับความรุนแรงมากหรือน้อยเท่าไหร่ วิธีการตรวจเช็คครับ เราก็จะตรวจเป็นทีละมัดกล้ามเนื้อนะ หรือว่าเราอาจจะเช็คทีละการเคลื่อนไหวก็ได้ ส่วนที่ไม่เกร็งไม่ต้องตรวจข้ามไป ระดับความรุนแรงของอาการเกร็งนะครับ เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ ซึ่งการประเมินตัวนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานสากล เราเรียกการประเมินตัวนี้ว่า Modified Ashworth Scale นะครับ เป็นการตรวจประเมินการเกร็งของกล้ามเนื้อ ตั้งแต่ระดับศูนย์ถึงระดับสี่นะครับ ระดับศูนย์นี่คือไม่มีอาการเกร็ง ระดับสี่นี่คือเกร็งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งระดับความรุนแรงของอาการเกร็งเยอะก็จะยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาในสมองหรือการแปลผลของสมองเนี่ยมีความผิดปกติเยอะขึ้นนั่นเอง วิธีการตรวจนะครับ ดูว่าอาการเกร็งเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนเนี่ยเราจะเช็คด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย เพราะฉะนั้นต้องหาคนมาหนึ่งคนหรือว่าเราอาจจะใช้แขนข้างดี ช่วยเคลื่อนไหวแขนข้างอ่อนแรงก็ได้ เพื่อเป็นการตรวจดูว่าเรามีอาการเกร็งระดับไหน ถ้าเราจะตรวจกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ เราจะพาการเคลื่อนไหวให้เกิดการเคลื่อนไหวทิศทางตรงกันข้าม อย่างเช่น ถ้าเราจะตรวจกล้ามเนื้องอข้อศอก เราก็จะพาเคลื่อนไหวในทิศทางเหยียดข้อศอกนะครับ ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการตรวจนะครับ ในขณะที่เราจับข้อศอกจะเคลื่อนไหวออกนะครับ มือที่จับแขนส่วนปลายเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงแรงต้าน แรงต้านเนี่ยในระดับที่มากกับน้อยแตกต่างกัน นั่นคือจะตีความถึงอาการเกร็งที่แตกต่างกันในแต่ละระดับ ถ้าเกิดระดับศูนย์เนี่ยเราจะไม่เจอแรงต้าน เราจะสามารถพาแขนออกมาได้อย่างอิสระ แล้วก็คนไข้ก็ไม่รู้สึกเกร็งหรือไม่รู้สึกตึงอะไร คนพาไปก็จะรู้สึกไม่มีแรงต้าน พาเคลื่อนไหวได้ปกติ อันนี้คือเกรดศูนย์นะครับ ถือว่าไม่มีอาการเกร็ง ถัดไปครับคือเกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งของอาการเกร็งเนี่ยคือเราพาเคลื่อนไหวแล้วแหละช่วงแรกๆก็เคลื่อนไหวปกตินะแต่ช่วงท้ายๆเหมือนคนไข้ดึงสู้นะครับหรือว่ามีการออกแรงต้านเล็กน้อยนะครับช่วงปลายๆช่วงสุดท้ายนี่คือแรงต้านเกรดหนึ่งคือเกร็งไม่เยอะ ถัดไปครับเกรดสองนะครับอาการเกร็งเกรดสองเนี่ยคือแรงต้านตั้งแต่เริ่มต้นเลยพอเราเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มต้นก็เจอแรงต้านแล้วตลอดจนถึงช่วงสุดท้ายเลยแต่ว่าแรงต้านเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะคนไข้ก็จะรู้สึกขืนๆตั้งแต่เริ่มเคลื่อนไหวเลยนะครับอันนี้คือความรู้สึกที่เราจะตรวจพบเจอเราก็จะแปลผลเป็นอาการเกร็งเกรดสอง ถัดไปถ้ารุนแรงขึ้นมาครับคืออาการเกร็งเกรดสามต้องใช้แรงในการดึงออกเยอะพอสมควรอาการเกร็งตลอดช่วงเหมือนกันแต่ว่ามีอาการเกร็งค่อนข้างเยอะก็จะรู้สึกว่าจะต้องสู้กับคนไข้และจะต้องมีการดึงหรือว่าใช้แรงดึงมากกว่าเดิมนะครับตลอดช่วงคนไข้ก็รู้สึกขืนๆและตึงๆมากกว่าเดิมนะครับอันนี้คือเกรดสามรุนแรงมากขึ้น ส่วนสุดท้ายครับเกรดสี่นะครับถ้าตรวจแบบนี้เกรดสี่อาจจะมีอาการติดที่ไม่สามารถดึงออกมาได้เลยนะหรือเราอาจจะไม่ทันได้ตรวจอย่างนี้เลยด้วยซ้ำครับเราเห็นคนไข้เนี่ยเดินมาแขนก็อยู่ในท่างอแล้วเราตีความได้เลยว่าคนนี้มีโอกาสมีภาวะอาการเกร็งที่กล้ามเนื้องอแขนในเกรดสี่เลยอันนี้คือ spastic หรืออาการเกร็งนั่นเองที่เราควรจะรู้จักและควรจะตรวจสอบให้เป็นอย่างคร่าวๆนะครับกล้ามเนื้อสำคัญหรือกล้ามเนื้อที่มีอาการเกร็งค่อนข้างเยอะกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับหนีบหุบแขนเข้ากล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้านะครับก็คือการเกร็งงอแขนนะครับกล้ามเนื้อนิ้วมือนะครับก็คือเกร็งกำมือนะครับหรือกล้ามเนื้อที่ขาก็ได้แก่กล้ามเนื้อข้อเท้าในการถีบปลายเท้าลงนะครับรวมไปถึงกล้ามเนื้อข้างในฝ่าเท้าที่จิกเกร็งนิ้วเท้านะครับอันนี้ก็เป็นชุดกล้ามเนื้อหลักๆที่เราพบเจออาการเกร็งบ่อยแต่ว่าชุดกล้ามเนื้ออื่นๆนะมีโอกาสเจอเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่ามีโอกาสเกร็งได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่าคนไข้มีปัญหาหรือการสั่งการกล้ามเนื้อส่วนไหนเยอะหรือน้อยแตกต่างกันนั่นเองอันนี้นะครับก็อยากให้พี่ๆรู้และลองนำไปเช็คตัวเองอย่างง่ายๆว่าตอนนี้ที่เราเกร็งเนี่ยมีอาการเกร็งในระดับไหนนะถ้าเราฝึกกายภาพหรือทำกายภาพไปแล้วฝึกในการจัดการปัญหาอาการเกร็งเราเกร็งน้อยลงไหมระดับอาการเกร็งหรือแรงต้านที่เราพบเจอในตอนตรวจน้อยลงหรือเปล่าถ้าน้อยลงแปลว่าเรากำลังดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าอาการเกร็งเนี่ยถ้ารู้หลักการและสามารถฝึกอย่างถูกต้องนะครับสามารถดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือการตรวจเช็คอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็แบบประเมินที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย Modified Ashworth Scale เป็นแบบประเมินอาการเกร็งที่ใช้กันทั่วโลกนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานคุณหมอพยาบาลนักกายภาพหรือวิชาชีพต่างๆที่ใช้ในการตรวจประเมินการฟื้นฟูเนี่ยมีความจำเป็นและเขารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราไปสื่อสารพูดคุยเราอาจจะมีความเข้าใจมากขึ้นเรากลับมาดูตัวเองเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรามากขึ้นนั่นเองถ้ายังไงนะครับฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยถ้าใครยังสงสัยหรือไม่แน่ใจยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันมาถามในไลฟ์สดกันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้รีเบลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ